ฟ้าเนี่ยจะดำเนินการกับเครื่องเสียยังไงครับ ผมไม่แจ้งแจ้งว่า อันดับแรกเลยผมจะทำการเรียกประชุมและเก็บเครื่องเสียอย่างเช่นวันนี้ครับผมจะเรียกเก็บเครื่องเสีย แล้วนำส่งซ่อมไปยังที่กอรมนจังหวัดนราธิวาสนะครับ
Di nine.
อยู่ที่ถ้าเกิดใครไม่รู้จักกอรมนจังหวัดนราธิวาสอยู่ตรงที่สถานสารกลางหลังเก่าครับ จะตอนนี้รู้สึกว่าจะเปลี่ยนผอกอรมนใหม่ แต่ว่าไม่เป็นไรครับการนโยบายของนะครับ นโยบายของกรมการก่อการช่วยเหลือเนี่ยยังยังมีเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย เราส่งไปที่กอรมนจังหวัดนราธิวาสโดยผ่านทางชกนราธิวาสสามหนึ่งครับ แต่ว่าทางถ้าทางชกนราธิวาสสามหนึ่งเนี่ยมีงบประมาณที่จะมาดูแลซ่อมแซมเกี่ยวกับวิทยุเครื่องเนี่ยเราก็จะใช้งบประมาณของชกสามหนึ่งเพื่อทำการซ่อมแซม เครื่องที่มันเสีย และก็ติดตามเครื่องกลับส่งมายังสมาชิกเพื่อว่าให้สมาชิกได้มีวิทยุได้ใช้ อย่างส่วนของกรณีของสายทองครับผมจะเพิ่มวิทยุให้อีกเป็นจำนวนสองเครื่อง เพื่อให้สายทองมีลูกข่ายก็จะเป็นสายสายทองหนึ่งหนึ่งสายทองหนึ่งสองอะไรก็ก็แล้วแต่แต่ขอให้แจ้งโค้ดมาบอกผมด้วยแล้วก็ ส่วนวิทยุ ที่ที่ผมจะให้สองเครื่องนี้มาจากไหนคือว่าผมจะเรียกเก็บจากเสือดำครับ แล้วก็เรียกเก็บจากตำรวจ แล้วผมจะเอาไปให้ในวันนี้ สายทองนะครับ ผมจะเอาไปให้ในวันนี้ ส่วนในด้านของหัวหน้าเขตแต่ละเขต ผมอยากให้ดูความเหมาะสมครับว่าการตอบรับวิทยุของสมาชิกของเราอะเป็นยังไงบ้าง ส่วนทางผมมีการดำเนินการเช่นว่าถ้าเกิดสามวันปิดจุดครับถ้าเกิดหนึ่งอาทิตย์ยังไม่มีการโต้ตอบวิทยุ ผมจะส่งเจ้าหน้าที่ก็หรือว่าที่เราเราเรียกกันว่าผู้ประสานเขตนะครับเข้าไปดูแลว่าวิทยุเสียหรือเปล่าเป็นอะไรไหมแต่ถ้าเกิดวิทยุไม่ได้เสียวิทยุไม่ได้พัง ก็จะให้หัวหน้าเขตเป็นคนคัดหา สมาชิกรายใหม่เพื่อมาทำหน้าที่แทนนะครับ นะครับ ส่วนเรื่องบัตรประจำตัวสมาชิกวิทยุแดง บัตรบัตรตรงนี้สำคัญเพราะว่าวิทยุแดงเครื่องนี้ครับ ถ้าเกิดถ้าถามว่าในทางกฎหมายมันผิดไหมมันผิดนะครับถ้าเกิดเราไม่มีใบอนุญาตถูกต้องไหมครับ เราจะทำบัตรให้กับสมาชิกก็คือว่าตอนนี้ผมได้ดำเนินการนะครับ แจ้งเรื่องที่จะทำบัตรให้กับสมาชิกทั้งหมดครับทั้งหมดแต่จะมีสมาชิกส่วนหนึ่ง